สวัสดีครับผม วันนี้มาอยู่หน้าตู้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนลำธารนะครับ ก็ วันนี้จะมาคุยเรื่อง หน้าร้อนภัยหน้าร้อนกันหน่อยนะครับ ก็ถ้าหลายท่านเห็น ใน ใน layout ผมแล้วนะครับ มันจะแปลกประหลาดไปหน่อยนะครับ ก็คือผมลด กรวดที่อยู่ใต้ตู้นะ ผม พอดีผมกลัว แล้วก็ รู้สึกว่าของเสียใต้ตู้มันเยอะนะครับ ช่วงหน้าร้อนแล้วมันระอุขึ้นมานะครับ เพราะว่า พวกแบคทีเรียในหน้าร้อนเนี่ย มันเกิดขึ้นง่ายนะครับ พวกแบคทีเรียที่ไม่ดีของเสียใต้ตู้ ถ้าว่ากันตามตรงนะครับ ก็เลยรื้อ เอา ที่ปูพื้นออกเฉยๆนะครับ ก็ไม่ได้เอาอะไรออกเลยนะ แค่ เอาที่ปูพื้นออกนะครับผม ก็ตามที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ ก็ จะน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดประมาณ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมเอาออกไปประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับ เกินครึ่งแน่นอน นะครับ เพราะว่า ตอนที่คุยออกเนี่ยคือแบบ ของเสียนี่บานเลยนะครับ ก็ ไม่ใช่ผลดีของหน้าร้อนของปลาปลาทั้งหลายเลยนะครับ เดี๋ยว นี่ก็เป็นปลามันตินะ ก็ตอนที่ผมตัดสินใจรื้อเนี่ย มาเล่ากันก่อนเดี๋ยว ตอนที่ผม ตัดสินใจรื้อเนี่ยนะครับ เพราะว่า ปลามันเริ่ม เหมือนป่วยนะครับ มัน ให้อารมณ์แบบ จุดขาวก็มานะครับ ที่ไม่เคยมามาก่อนนะ อยู่ดีก็มา แล้วก็ปลาก็เริ่มผอมนะครับ ไม่ค่อยกินอะไรซึมๆนะ ก็เลยตัดสินใจว่าน่าจะเกิดจากของเสีย แล้วก็ทำให้ปลามันอ่อนแอ นะครับ ก็เลยทำการคุ้ยเลยนะครับ ก็เอาหยิบออกหยิบออกนะครับ แล้วก็ดูดตะกอนใต้ตู้ไปแบบ ยกใหญ่นะครับผม ถ้าถ้าสังเกตดูนะครับ ก็เห็นไหม ใต้ตู้ผมจะแบบเห็นกระจก บางที่นะ ที่เป็น มีช่องนะครับ อ่า อย่างเงี้ย ใต้หิน ใต้อะไรเงี้ย ก็มีเศษขี้นิดหน่อยนะครับ ส่วนตรงกลางนี้ที่จริงแล้วผมทำเป็นโบโบไว้นะ แต่ น้องปลาเขามาคุยนะครับ ก็เลย มีหินตรงนี้เลยนะครับ ส่วนพอ รู้สึกว่า อันนี้ผมทำได้ประมาณ เกือบสองอาทิตย์สามอาทิตย์ได้นะ ค่อนข้างนานแล้วนะ ที่เพิ่งมาอัปเดตเนี่ยนะครับ รู้สึกว่า ปลามันดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับ ก็คือออกมาแสดงตัวขึ้นเยอะ เพราะว่าที่แอบน้อยลงด้วย แล้วก็ รู้สึกว่าปลามันดีด้าขึ้นกันเยอะนะครับ แล้วก็ไม่ผอม ไม่ซึมกันนะครับ มาออกมากินอาหารกัน อย่างเฮฮาคับคับคั่งนะครับผม ตอนแรกๆนี่แบบไอ้เจ้าเมเมกองที่ผมรอดมาตัวหนึ่งนี่ก็ตอนนี้ก็ยังกินอาหารอยู่นะแต่ก็ยังผอมอยู่นะครับก็พยายาม ขุนมันนะครับผม นี่เป็นไง แล้วตอนนี้ก็อยู่ดีกันทุกตัวนะครับ ส่วนปลากลางตู้นะครับเจ้า มาอัปเดตเลยกันครับ Rainbow Shiner ผมนี่กัดกันตายไปเยอะเลยนะครับกัดกันเองเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าจำนวนน้อยเกินไปหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะตอนนี้ก็เหลือประมาณ สี่ห้า หน่วยนะครับหายไปครึ่งหนึ่งนะครับ ส่วนต้นไม้นะครับผมก็บัว ไม่ไม่ออกดอกสักที นะครับจะออกก็ไม่ออกสักทีนะลีละลีลาเหลือเกินนะครับ บัวกระต่ายนะครับผมก็มีต้นใหม่ผุดๆขึ้นมาต้นสองต้นนะครับตรงนี้ ส่วน เจ้า ต้นไข่น้ำก็ยังโอเคนะมาดักฝุ่นดักตะกอนอะไรกันเหมือนเดิมเลยนะต้องคุยออกทุกครั้งที่เห็นเลยนะครับ ส่วนบัวก็แตกมาเยอะเลยผมแยกออกมาเยอะแล้วนะครับผม แล้วก็ผมเอาต้นไม้นี้มาใหม่นะชื่อต้นอะไรไม่แน่ใจนะเป็นภาษาอังกฤษ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้แล้วมาเม้นในใต้คลิปให้นะครับผม ได้มาจากนั้น ลุงทองนะครับพอดีพี่เขาให้มาเลี้ยงลองเลี้ยงดูแล้วก็เอาไปเลี้ยงนอกบ้านนะครับ <laughs> แล้วพอดีเออเห็นแบบใต้ตู้มันไอพวกหินมัน ไม่ค่อยจะมีแล้วนะครับไม่ไม่สูงมากแล้วก็เลยมาตั้งนี้ขนาดตั้งแล้ว ก็ยังสูงอยู่ดีนะครับจนตรงต้องเอาไฟมาไว้ข้างบนเนี่ยไม่รู้จะอยู่ได้ไหมนะเอามาทดลองอยู่นะครับถ้าอยู่ได้ก็ก็ปล่อยไว้ในนี้แหละนะครับถ้าอยู่ไม่ได้ก็จะไว้เอานอกบ้านเหมือนเดิมนะครับ เอาไว้บ่อกุ้งฝอยนะครับผมมีบ่อกุ้งฝอยอยู่นะครับ แล้วก็ผมเห็นไอ้ต้นนี้มันรากเยอะดีไงนะครับ พวกพวกปลาเปอร์อะไรมันชอบมาเล่นนะแล้วก็น่าจะดูดซับได้ดีนะตอนแรกไม่มีรากนะนี่มันแทงเองผมด้านล่างนี่ไม่มีดินนะครับมีแต่ก้อนกรวดนะครับก็เท่ดีไปอีกแบบนะครับส่วนดอกมันก็ เป็นดอกกลมๆนะครับ นี่นี่ครับรอในวันออกดอกนะครับ เป็นดอกแบบ <laughs> เป็นแบบ พุ่มๆๆนะครับก็เท่ดีก็เป็นมิติอีกแบบหนึ่งนะครับก็ดูรกๆดีนะครับส่วนตู้นี้นะผมก็จะมีแผนนะทุกคน ผมจะเพิ่มต้นไม้เข้าไปอีกนะครับผมรู้สึกว่าต้นไม้เนี่ยมันช่วยปลาได้เยอะมากๆเลยนะ ไอ้ตู้เนี้ยที่ผมปิดไฟอยู่แล้วนะครับถ้าคนเคยรู้นะครับก็จะรู้ว่า ตู้นั้นนะผมนี่แบบไม่ค่อยมีจะมีปัญหาเลยนะครับเติมปลาใหม่ก็แล้ว อะไรก็แล้วก็ไม่แทบจะไม่มีปัญหาเลยนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าเออหรือมันเกี่ยวกับต้นไม้วะเพราะต้นในตู้นั้นมีหวีดสามใบมีใบบกแบบเนี้ยทุกคนมืดๆนะ มีเยอะมีมีเยอะเกินตู้นะครับมีต้นไม้ซะส่วนใหญ่ ว่างๆก็มีแต่ต้นไม้นะครับส่วนข้างบนนี้ก็มีจอกเนี้ยผมก็เลยเออลองลองลองดูนะครับอยากรู้กันว่า ต้นไม้ เต็ม steam เนี่ยมันน่าจะเกี่ยวกับระบบ ตู้แม่น้ำเอ้ยตู้ปลาของเราบ้างหรือเปล่านะผมก็จะ เดี๋ยวเดี๋ยวทุกท่านก็จะเห็นผมเติมต้นไม้เรื่อยๆนะครับมีมาอัปเดตเรื่อยๆก็เพิ่มต้นนี้ไปแล้วมาเริ่มเลยนะทีนี้เดี๋ยวผมก็จะเติม บัวผมเพิ่มเข้าไปอีกนะเพราะผมเป็นคนชอบบัวนะอีกอย่างบัวมันดูดซับ ของเสียได้ดีด้วยนะครับมันมันหิวอาหารนะครับ เดี๋ยวอาจจะเติมต้นอื่นไปด้วยนะครับพวก พวกอนูเบียสหรือว่าอย่างอื่นไปแซมๆนะพวกที่มันอยู่ง่ายๆ <laughs> นะครับนี่ก็เป็นปลาที่ผม ตอนนี้ก็สีก็ปกติตัวนะครับก็ไม่ได้ฮีทนะครับเพราะว่าอากาศนี้ค่อนข้างร้อนนะครับอุณหภูมิในนี้ผมว่าน่าจะยี่สิบเก้าได้นะครับผม ก็ไดเมโทนอนก็อยู่ดีนะครับก็อยู่ดีทุกตัวก็ไม่มีปัญหานะครับแต่รู้สึกว่าแค่ว่าผอม เร็วขึ้นเรื่อยๆนะเพราะว่า อากาศร้อนพวกการเผาผลาญเขาก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเขาอยู่อากาศเย็นไง นะครับส่วนพวกสติฟโฟดอนไม่มีปัญหานะครับ ส่วนมากจะมีปัญหาตรงกินเนื้อกันมากกว่านะรู้เลยว่าผอม ขึ้นนะครับทางทั้งที่ให้อาหารก็เยอะแล้วนะครับ ส่วนปลาไทยก็มีปัญหานะครับ อืมก็แต่ก็ยังอยู่ได้นะ ก็ยังอยู่รอดวันนี้แต่ก็ยัง มีผอมบ้างแล้วก็มีอ้วนนะครับบางตัวก็อ้วนนะบางตัวที่มันกินเป็นเม็ดอ่ะมันก็ ไหวนะครับผมก็จะปรับการให้อาหารนิดนึงนะก็คืออาจจะให้เม็ดระหว่างวันเยอะขึ้นนี้นะครับไอ้พวกที่มันกินเม็ดอยู่แล้วก็จะได้กินเยอะกว่านี้นะแต่ต้องดูด้วยนะ ว่า มันกินกันหมดหรือเปล่านะครับไม่ใช่ว่ามันเป็นของเสียสะสมในตู้แล้ว บะไลกว่าเดิมนะ ผมก็จะให้นะครับพอดีถ้าผมนึกได้ผมก็ให้นะครับ ผมจะให้อย่างต่ำวันหนึ่งครับเม็ดหนึ่งนะจริงแล้ววันหนึ่งเม็ดหนึ่งถ้าถ้าผมไม่ขี้เกียจมากผมก็ให้สองเม็ดสามเม็ดไปเลยนะครับเพราะว่า ไอ้พวกนี้มันกินนะครับพวกนี้ปลาเยอะนะครับ กินหมดอยู่แล้วนะครับเนี่ยก็แซมๆกินนะครับผม ปลากลางตู้ Ruby Black Ruby ผมยังไม่ฮีสักที ไม่รู้เมียหมดหรือเปล่านะแต่ดูทรงแล้วอาจจะมีผู้นะเพราะตัวซ้ายมือนี้แอบแดงๆนิดนึง นะครับ ส่วนไอ้เจ้าปลาปัวนะครับหรือว่าไอ้พวกนี้ก็กินเม็ดกันนะ แล้วก็มีกาล่านะครับกาล่ากาล่าแพนด้า แล้วก็มีปลาปัวมากินเม็ดแซมๆนะเห็นไหมตัวนี้ผอมๆนะครับแต่ก็เป็นผอมที่แบบไม่ได้ผอมแย่นะ ผอมจะกินอาหารอยู่อะเออยังมีชีวิตรอดอยู่นะครับ เห็นไหมปลาปัวก็มากินกันนะครับ ไอตัวที่มันกินเม็ดอะมันว่าจะอ้วนนะครับผมก็พยายามฝึกมันอยู่นะครับ ก็ตอนนี้พวก พวกวีนาตัสหรือว่า ไอเจ้ามันติก็ผมเห็นบางตัวก็เริ่มมากินเม็ดแล้วนะ ส่วนผีเสื้อนี่ไม่ต้องห่วงครับมามากินอยู่แล้วนะครับผีเสื้อ ผีเสื้อจีนนะครับมากิน แล้วก็พวก red lip นี้ก็มาแซมๆนะครับเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่ามันเป็นไงบ้าง มีตัวไหนกินบ้าง นะเผื่อเพื่อนๆจะเอาไปต่อยอดกินเม็ดได้นะ ใช่ไหมปลาปัวมันกินได้ทุกคนปลาปัวฝึกฝึกได้นะครับแต่แต่นานหน่อย เท่านั้นเองนะครับ ปลาปัวยี่ยังค่อนข้างที่จะไม่ดื้อเท่าตัวอื่นเห็นไหม red lip red red nose นะครับตัวนี้ red nose red nose เนี่ยตัวเล็กๆนะครับก็มากินนะครับ red nose ปลาปัวนะครับฝึกเม็ดได้ แบบฝึกเม็ดแบบกินถ้ากินเม็ดได้แบบนี้นี่คือกินแบบจริงจังแล้วนะ ถ้ามันมาต่อๆใช่ไหม นี่ก็มันไอพวกมันตินะครับมันติ ด้านหลัง ก็เริ่มมาแล้ว ครับ ถ้ากินแบบเนี้ยอ้วนแต่ถ้าตัวไหนที่ไม่กินอ่ะจะจะรู้เลยว่าผอมนะครับ เม็ดนี่สำคัญจริงๆ <laughs> ต้องฝึกดีๆเลยนะครับ ต้องใช้เวลานะทุกคนต้องใช้เวลาให้มันแบบ ให้มันมันมันให้มันอยากกินเม็ดเองอ่ะเออ เปลี่ยนน้ำผมก็เปลี่ยนอาทิตย์ละครั้งนะครับสองอาทิตย์ครั้งอาทิตย์ละครั้งนี้นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนบ่อยขนาดนั้นนะครับกลัวมันจุดขาวมันมาบ่อยนะครับไม่รู้ว่าทำไมอากาศร้อนแล้วจุดขาวมาบ่อยเหลือเกินก็งงกันในตู้ผมนะ ส่วนเจ้าบิ๊กบึ้มก็ ไม่มีท่าทีที่ผอมนะ อ้วนเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเป็นตัวกินตะไคร่ด้วยแหละนะครับมันก็หาไบโอฟิล์มตะไคร่กินไปเรื่อยนะครับ ส่วนไอ้พวกกินเนื้อเนี่ยต้อง ต้องลำบากหน่อยเพราะว่าไม่มี heat chiller ด้วยเดี๋ยวสักวันผมอาจจะซื้อได้นะ <laughs> จริงๆแล้วนะครับ เพราะตู้นี้ก็ตู้ประมาณแปดสิบลิตรเก้าสิบลิตรนะครับ ก็น้ำไม่ได้เยอะนะครับเพราะตู้เตี้ย มานี้ด้วยกันนะครับทุกคนวันนี้มาอัปเดตฟังอ่ามาดูไล่ดูปลาดีกว่านี่ สีเพี้ยนสีแปลกๆหน่อยไหมให้ผมใช้แอป ใน iOS มันถ่ายอะไม่รู้ว่ามันจะเฟี้ยวฟ้าวขนาดไหนนะมันสีมันสีมันจะแบบ ออกแนว คมๆหน่อยมั้งเนี่ย นะครับกาล่าแพนด้านะครับสวยนะครับมันติ ผีเสื้อจีนหรือตัวเดียวไอ้ตัวหนึ่งไม่รู้เป็นไรนะครับ ตั้งแต่สงกรานต์น่ะโคตรเซ็งเลยนะตอนนั้น ครับ อ่ามีโคบาบูนะครับ แพนด้าแพนด้าน่ารักมากแพนด้านี่ กินง่ายอยู่ง่ายนะผมว่า มันหามันหากินเก่งนะครับ ให้อาหารปุ๊บมันก็มากันละ ครับขอตาหนามนะครับ ขอตัวเดียวที่เป็นมิตร ในตู้ของผมนะ ก็ อันนั้นน่าจะ มันตินะครับ มินาตัสนะครับอันนี้ ก็น่ารักดีนะครับสีก็ เท่านี้แหละนะครับมันมันเราไม่ได้แบบ red nose นะครับ red nose สีแปนมากบางตัวนะครับ ก็มีพวก โอนาตัสนะครับ นี่ rainbow สวยน่ารักมากอวบตับเลยนะ ไม่เคยผอมเลย ไม่รู้มันหากินเก่งแรงหนานะ เจ้าพวก rainbow ครับ เอ็กซ์โตนะครับ ข้างหลังที่เห็นหางเดียวก็เป็น orange fin นะครับ แล้วก็ พวก Ziphodon แอนนี่นะครับ ที่เกาะอยู่ก็โคบาบูนะ <laughs> นี่มันชอบมาเล่นไอ้ตรงนี้นะครับ มันมาดูดบ่อยได้นะ มันมีรอยด่างนะ ผมเอาไว้นอกบ้านมันมีพวกตะไคร่น้อยๆเล็กๆน้อยๆมากินนะครับ ดู ดูแอนนี่มาหัวปักนี่น่ากลัวมากนะครับ เอ็กโซนะครับ นี่เจ้า ปลาบูตัวใหญ่จำชื่อไม่ได้จำชื่อไม่ได้ทีเดี๋ยวเดี๋ยวไปหัดจำก่อน ไม่ใช่ไมโคร ไม่ใช่ longfin อะไรอย่างงี้นะ หมาจูนะครับ หมาจูน่ารักดี แล้วก็ เอาที่อันนี้นี่ไมโครไมโครไมโครตัวเล็กนะครับ ตัวหน้านี้ แล้วก็ปลาหมอแคะ ปลาหมอสีไอปลาหมอแคะนะครับ red bar disc มี red red lip นะครับ red lip มากินเม็ดด้วย น่ารักมาก ออนาตัสนี่ไม่พลาดนะครับ ในเมโทดอนก็ ก็ครบนะครับ ในเมโทดอนนี่ก็อยู่ง่ายเหมือนกันจริงๆแล้ว อ่ะ เคสวันนี้แล้วกันนะทุกคนมาอัปเดตให้ฟัง เดี๋ยวผมก็จะเพิ่มต้นไม้เรื่อยๆแล้วมาอัปเดตฟังว่าการเพิ่มต้นไม้มันช่วยอะไรไหม อันนี้ผมก็เพิ่มไปเยอะแล้วนะจริงอ่ะ ผมเพิ่มจอก ผมเพิ่มต้นบะลุ่มอะไรนี้นะ เดี๋ยวมาอัปเดตฟังว่ามันดีขึ้นหรือเปล่ากันแล้วกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ